ก็ก็เป็นเป็นคิดว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยครับ ก็หลังจากที่ไปเราไปเที่ยวกันมาพักผ่อนกันมาทางตอนสงกรานต์ครับผมก็รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่านมาก็ได้ไปพบปะครอบครัว
พักผ่อนอืม
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะห่างหายจากการที่มาอีเวนต์
เอ่องานอีเวนต์อืมครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาหลังสงกรานต์มีงานคู่กันเลยก็น่ารักดีครับ
ครับครับ
งานคู่มีเยอะไหมคะที่ติดต่อมา
เยอะมี fan meeting ด้วย แต่ว่ายังยังไม่คิดยังไม่ยังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะอะไรยังไงดีครับผม เพราะว่าเหมือนตอนนี้ทางน้องเขาก็จะค่อนข้างไปทางทำธุรกิจ
ยังบริหารเวลาไม่ได้อืมใช่
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาจะด่าผมว่า
ไม่
ชวนเนาะ
เอาเป็นว่าเหมือนคือตัวเรื่องบริหารเวลามาทำงานวงการอ่ะตุนยังทำได้ไม่ดีครับทีเนี้ยเราก็แบบมีภาระที่ต้องทำงานกับที่บ้านเยอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าโหสำคัญในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกบอกว่าถ้าถ้าบริหารเวลาได้เราจะรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนก็เฟดเฟดลงซีรีส์ก็ยังไม่พร้อมจะรับเลยเพราะว่าคือซีรีส์ติดต่อกันมาเยอะ
อ่า
อืม
มากแล้วผมก็บอกว่าเออเราไม่สามารถบริหารให้ไปถ่ายได้ในขณะที่ทำงานประจำด้วยครับ
เราก็ยังเอาแบบว่าธุรกิจข้างนอกเป็นหลักก่อน
คือทำที่บ้านเป็นหลักเลยครับ
เขาได้ตังค์เยอะให้เขาทำเถอะจริงๆ <laughs> แค่นั้นแหละ
เนี่ย
ถ้าเล่นคู่กันอย่างเงี้ยได้
ก็ก็
ก็
พี่มิวก็รอได้
ที่ ที่ที่ติดต่อมาเป็นเป็นเล่นคู่กันเยอะเยอะมากเลยครับผมแต่แค่
กำเนิดคู่จิ้นคู่ใหม่เป็น มิว-ตุลย์
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเรียกคู่จิ้นหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว
คู่จริงนะ
คู่คู่จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้างนะ
เออเป็นเป็นคู่อะไร
คู่อะไรดีคู่อะไรดี
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้
เออ
<laughs> ช็อต
เป็นอะไรก็ได้เพอโตแล้วแล้วก็
เออ
ปล่อยจอยคู่ปล่อยจอย
แสดงว่า
เขียนคู่ไอ้คำว่าเป็นอะไรก็ได้
อ่า เพราะหลายๆคนก็รอคำตอบอยู่
เป็นเป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
มันยาวไปค่ะสั้นกว่านี้
มันยาวมันยาวไป
ไม่เป็น
มันไม่เป็น
เป็นคนรู้ใจสั้นละสั้นละกำลัง
เออคนรู้ใจกำลังดีใช่ไหม
อ่า
เป็นเป็น partner เป็น partner เป็น partner
เป็น partner เป็น partner
เป็น partner แล้วกัน
ที่ดี
อ๋อจริงๆตอนนี้คือรอระยะเวลาหรือรออะไรเอ่ยที่แบบจะแบบให้ให้คำจำกัดความที่แบบชัดเจน
อ๋อเรื่องเรื่องเรื่องความละเอียดของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
สถานะอะไรแบบเนี้ยถ้าใจร้อน
อ๋ออ๋ออากาศมันร้อน <laughs> ไม่หลังมันแฉะ
เออใช่ครับช่วงนี้ร้อนนะครับ
เริ่มร้อนเริ่มร้อนก็ก็ก็คิดว่าเหมือนเขาเรียกว่า
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละคืออะไร
อะไรก็ได้ไม่ต้องรู้กันหรอกว่าคบกันแบบไหนฮะ
เพลงเพลงหรือเปล่า
ไม่ต้องหาคำคำไหนมา
คำได้มาเพื่ออธิบาย
ไม่เคยเห็นสัมภาษณ์พี่มิวก่อนหน้านี้ว่าเขินไหมทำไมหยอดหวาน
เขียน
มันเป็น feel feel แบบว่า
เขินเอยเขินเอย
เออเขินเอยเขินเอย
โทรคุยกันเขินกว่านี้อีกมั้ย
อ่า
อันเนี้ยเราเราก็พูดให้เขาถามอีกแล้ว
แปลว่าโดยปกติเวลาคุยกันหวานหวานแบบนี้
ก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกครับ
นี
คือครอบครัวก็ให้อิสระในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่เรื่องที่จะตัดสินใจไปเรียนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาให้เขาเชื่อว่าตุลเลือกได้หมดตุลแบบว่าเขาเชื่อใจ
อ่า
แล้วก็เอ่ออย่างเรื่องที่เรียนไปเรียนมาแล้วใช้ความรู้กลับมาทำงานเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากกว่าผมผมก็รู้สึกว่าต้อง manage กับสิ่งนี้ที่จะเป็น growth ในอนาคตของเราไปด้วย ฉะนั้นผมก็ให้ความสำคัญกับว่าเป้าหมายระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ shifting มาทำหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราได้รับโอกาสหลาย ๆ ทางมาเราก็ควรจะคว้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณที่บ้านก็ไม่ติดเหมือนกันครับ
แปลว่าทีที่บ้านค่อนข้างเคารพการตัดสินใจ
ตั้งแต่เด็กใช่ครับดีทุกเรื่องครับ ทุกเรื่อง support ครับที่บ้าน support หมด
เพราะอย่างเวลาที่พี่มิวไปเที่ยวกับที่บ้านไปกินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ว่า
เขาก็อยากรู้ว่าแบบโอ้โหระดับพี่มิวเขาทำงานอะไรแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะถามว่าเป็นห่วงพักผ่อนพอไหมลูก
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ครับ
<laughs> ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย
ไปเจอครอบครัวเหรอครับ
จ้ะ
ก็ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนก่อนก่อนช่วงเวลาที่ได้มา เรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันเหมือนเราทำความรู้จักกับทางครอบครัวเขามา
อื
สักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าความเกรงก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆครับ
ม อืม
บอกว่าครอบครัวเขาน่ารักมากๆเราก็รู้สึกว่าเราผ่อนคลายที่ได้อยู่
พ่อตุนดุปะ
ด้วยกัน พ่อตุนไม่ดู
อ่ะ
พ่อปล่อยจอยมาก
จริงพ่อ
ตอนนี้คือเราก็สนิท
<laughs> แม่น่ากลัว
ฟังพ่อ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ
เหมือนครอบครัวเดียวกันครอบครัวแล้ว
ต้องถามครอบครัวเขาสิ
อ่าอาตูนเป็นเหมือนคนในครอบครัวใช่ไหมตอนนี้
เออ
ครับ ก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดแบบอืม
อ่า
เออความคลั่งรักเขาถามว่า
moment ข้างรักใครข้างรักกัน
ความคลั่งรัก
เวลารักอะไรเราก็เออเขาเรียกอะไรอะเต็มที่
แล้วก็เต็มที่กับเต็มที่กับความรักอย่างนั้นพอๆกันละกันพอๆกัน
ครับ ครับ
พอๆกัน
พอหลังจากวันเนี้ยถ้าพี่เขียนว่าแฟนได้ไหม
เขียนว่าเป็นคนที่รู้ใจกันก็ได้ ตอนนี้คือ healthy มากๆครับคือรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนพออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนได้กำลังใจแล้วก็ได้พลังงานบวกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือไม่ว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในการต้องไปทำงานมีปัญหานู่นนี่นั้นแต่พอได้มาอยู่ด้วยกันปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนแบบสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้แล้วก็ทำให้สภาพจิตเราดีขึ้นเยอะมาก
อืม อืม
เหมือนเจอคนรู้ใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว
ๆนะก็เลยจะบอกเป็นคนรู้ใจได้ไงเออ
<laughs> ผมก็คือเห็นพี่มิวเป็นเป็นตัวอย่างในหลายเรื่องครับผมก็เวลาคนที่แบบแตกต่างกันมีมุมมองที่แตกต่างกัน เราก็สามารถเรียนรู้กันกันกันและกัน
อ่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้แบบ sharp มากอะไรอย่างเงี้ยมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบเออเรา เขาเรียกอะไร intake เข้ามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีครับ
โอ้โหตอบดีเชียวตอบไม่ถูกเลยเนี่ย
เจอบ้าง
ผมผมผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนทั้งสองคนมีมีความเหมือนและความต่างกันที่ลงตัวครับคือคือบางทีอย่างที่ตุลบอกว่าผมเป็นคนช้ามากแต่บางทีผมจะเป็นคนที่ตัดสินใจบางทีเร็วไปหน่อย
อืม
ก็ต้องมีคนที่แบบ คิด หลายๆทางแบบเขาในการที่แบบช่วยคอยตัดสินใจว่าเอ๊ะทางไหนไม่มีทางอื่นอีกไหมแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาบางอย่างในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นมันก็ทำให้เหมือนชีวิตเราดีมากขึ้นด้วยในการตัดสินใจอะไรเงี้ยครับค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้านับตั้งแต่รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้วสิบเท่าไหร่อะ
สิบสิบสองปี
สิบสองปีสิบสามปีได้แล้วครับ
อืม
สมัยนั้นยังนี่เลยยังเป็นเป็นน้องถาปัดแล้วผมเป็นพี่วิทวะอยู่ตอนนั้น
ผมเรียกพี่นิววิทวะ
อ่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเราเป็นเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ดีใจดีใจมากๆคิดว่าเป็นต่อไปในทิศทางในเรื่องต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะ happy กับชีวิตมากขึ้นในทุกๆทางเลยไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ
ใช่
หลักๆก็เรื่องการคมนาคมตอนนี้นะก็คิดว่าไปในทางทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้ว
ครับก็ก็ผ่านร่างเหลือร่างสุดท้ายใช่ไหมฮะเหลือร่างสุดท้ายจากสวครับผมอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้กันมาว่าผมกับพี่มิวก็เป็น
ใช่
speaker เป็น supporter ด้านสมรสเท่าเทียมมาตลอดครับผม marriage equality แล้วเอ่ออันนี้คือจุดที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้ว ผมก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคนก็จะได้ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะผลประโยชน์ดีทางกฎหมาย
ครับ
ที่ตอบเอ่อตอบโจทย์ได้ว่าแบบคนเราจริงๆก็เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศเพศสภาพไหน ไม่ว่าจะความรักความแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็เนี่ยแหละมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนที่เป็นพลเมือง
เอองั้นเอางี้ไหมถ้าถ้าสมมติว่า ร่างกฎหมายผ่านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราจะมาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
เออ
ทุกคนจะได้เชียร์เรื่อง
จะใช้เหรอ
จะได้
จะใช้เหรอ
จะได้เชียร์เรื่อง
จะใช้เลยใช่ไหมผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าจะได้ช่วยช่วยช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นช่วยช่วยกันเชียร์ให้มันผ่านมากขึ้น
นึกว่าจะทำให้ดูแบบเป็นตัวอย่าง
เออ
ตัวอย่าง
ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน